สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรที่รักท่านครับวันนี้มาคุยกันเรื่องกลุ่มสารกำจัดโรคพืช วันนี้เดินมาถึงกลุ่มที่2แล้วนะครับก็คือกลุ่ม B กลุ่ม B เนี่ยจะเป็นกลไกที่มีผลต่อการ โครงสร้างของเซลล์ของพวกเชื้อราทั้งหลาย แล้วก็โปรตีนที่นำไปสร้างเส้นใยต่างๆนะครับซึ่งสารเคมีกลุ่มนี้เนี่ยจัดอยู่ในกลุ่มเดียวกันเดี๋ยวไปดูข้อมูลเรื่องรายละเอียดกันต่อในกลุ่มที่2นี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกรท่านใดพอมีกำลังทรัพย์บริจาคช่วยเหลือโรงพยาบาลสงฆ์ช่วยเหลือพระภิกษุสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลทั่วไปเช่นมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กมูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดีช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ผู้ป่วยอนาถาที่อยู่ในความรับผิดชอบของโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับทั้งเด็กและผู้ใหญ่ท่านใดประสงค์บริจาคสามารถบริจาคผ่านบัญชีใต้คลิปที่ผมแนบไว้ กับโดยตรงของโรงพยาบาลได้เลยนะครับท่านใดประสงค์บริจาคผ่านโทรศัพท์มือถือกดดอกจัน984ดอกจัน100สี่เหลี่ยมกดโทรออกบริจาคครั้งละ100 บาทเพื่อสมทบทุนสร้างตึกผู้สูงอายุของโรงพยาบาลศิริราชก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณข้อมูลที่จะเล่าในวันนี้เป็นข้อมูลจากกรมวิชาการเกษตรเรื่องการจัดแบ่งกลุ่มการ สารป้องกันกำจัดโรคพืชตามกลไกการออกฤทธิ์นะครับและแหล่งที่2ก็คือตัว FRAC Fungicide Resistance Action Committee นะครับ ซึ่งกรมวิชาการก็เอามาจาก FRAC นี่นะครับก็วันนี้จะเอาข้อมูล2ส่วนนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับสารกำจัดโรคพืชกลุ่มที่2วันนี้นะครับ เป็นการจัดแบ่งกลุ่มสารป้องกันโรคพืชตามกลไกการออกฤทธิ์นะครับที่จะคุยในวันนี้ สารเคมีกลุ่มวันนี้ก็คือกลุ่ม B กลุ่มนี้เนี่ยจะมีผลต่อโครงสร้างของเซลล์และโปรตีน การเคลื่อนย้ายโปรตีนนะครับ คืออย่างนี้นะครับ กลุ่ม B เนี่ย ถามว่าพ่นไปแล้วมันเกิดอะไรโครงสร้างของเซลล์มันเสียแล้วก็การเคลื่อนย้ายโปรตีนมันจะผิดปกติคือเหมือนคนเนี่ยถ้าไม่รับโปรตีนมันจะอ่อนเปลี้ยเพลียแรง โครงสร้างมันจะผิดเพี้ยนจากเดิมที่จะอ้วนแข็งแรงกลายเป็นคนผอมกระลองกระแหลง อะไรพวกนี้ประมาณนี้แหละนะครับถ้าเปรียบเทียบกับคน ไปดูกลุ่ม B นะครับว่าจะมีสารตัวไหนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้าง สารกลุ่ม B นี้นะครับมีกลุ่มย่อยทั้งหมด7กลุ่มนะครับประกอบด้วย B1 B2 B3 B4 B5 B6 B6 นี่มี2ตัวนะครับซึ่งจะมีรายละเอียดเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วก็ B7 โดยกลุ่ม B1 ใช้เลขกรุ๊ปหรือเลขกลุ่มคือ1กลุ่ม B2 ใช้เลข10กลุ่ม B3 ใช้เลข22กลุ่ม B4 ใช้เลข20กลุ่ม B5 ใช้เลข43กลุ่ม B6 ใช้เลข47กลุ่ม B6 อีกตัวหนึ่งใช้เลข50นะครับและกลุ่มสุดท้ายกลุ่ม B7 ใช้เลข53นะครับ อันนี้เป็นตัวเลข บอกกลุ่ม B นะครับกลุ่ม B ซึ่งอยู่ในกลุ่มใหญ่ ตัวเลขประจำกลุ่ม B ซึ่งแยกย่อยเป็นจากเป็น B1 ถึง B7 นะครับ สารเคมีกลุ่ม B เนี่ยมีกลุ่มย่อยๆทั้งหมด 7 กลุ่ม แล้วแต่ละกลุ่มย่อยเนี่ยมีสารตัวไหนบ้าง สารตัวแรกก็คือกลุ่ม B1 นะครับ B1 เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มย่อยก็จะมี 2 กลุ่มก็คือ เบนซิไมดาโซน และก็ไทโอฟาเนตซึ่งไทโอฟาเนตเนี่ยจะรู้จักกันดีนะครับ ชื่อสามัญของกลุ่ม B1 จำไว้นะครับพี่น้องเกษตรกรจดไว้ก็ได้ ชื่อสามัญของกลุ่ม B1 ก็จะมี คาร์เบนดาซิม ฟลูเบอริดาโซนนะครับไทอะเบนดาโซน ไทโอฟาเนต ไทโอฟาเนตเมทิล ซึ่งบ้านเราเนี่ย ถ้าจะมีก็จะเป็นคาร์เบนดาซิม อันนี้ใช้บ่อยนะครับ แล้วก็ ไทโอฟาเนตเนี่ยก็ใช้บ่อย ไทโอฟาเนตเมทิลเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับ แล้วกลุ่ม B1 เนี่ยใช้เลขกลุ่มคือเลขอะไรครับ เลข 1 ส่วนความเสี่ยงความต้านทานเนี่ยสูงเลยทีเดียว นั่นหมายความว่าเนี่ย โอกาสที่เชื้อราจะต้านทานเนี่ยก็สูงเหมือนกัน เดี๋ยวจะมี ท้ายคลิปบอกนะครับว่าถ้าไม่อยากให้มันต้านทานเนี่ยเรามีวิธีไหนบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นข้อมูลกลุ่ม B1 นะครับ ซึ่งกลุ่มใหญ่คือกลุ่ม B อันนี้เป็นกลุ่มย่อย B1 อันนี้เป็นข้อมูลจาก FIC นะครับ ก็จะมีพวกเหมือนกันพวกเบโนมิลคาร์เบนดาซิม ฟูเบอริดาโซนนะครับไทเบนดาโซน ส่วนกลุ่มเคมีที่เป็นพวกไทโอฟาเนตก็จะมีไทโอฟาเนตกับไทโอฟาเนตเมทิล ก็จะเห็นว่าของ FIC เนี่ยเขาจะมีกลุ่มแยกย่อยนะครับออกมาอีกซึ่งรายละเอียดเนี่ยอาจจะ ละเอียดกว่าของกรมวิชาการนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นสารป้องกันกำจัดโรคพืชกลุ่ม B1 นะครับ อันนี้เป็นอย่างคาร์เบนดาซิมที่พูดมาคือชื่อสามัญของสารนะครับ ครึ่งลิตร500ซีซีก็ประมาณสัก170 บาท ถ้าลิตรหนึ่งก็น่าจะ 200-300 ขึ้นไปนะครับ ปัจจุบันนี้ก็แพงอยู่พอสมควร ต่อมามาถึงกลุ่ม B2 นะครับ กลุ่ม B2 เนี่ยก็จะเป็น กลุ่มย่อยลงมาอีกเป็นเอนฟินิลคาร์บาเมต และมีชื่อสามัญมีตัวเดียวนะครับ กลุ่ม B2 มีตัวเดียวก็คือ ไดเอทิโอเฟนคาร์บ ตัวนี้เนี่ยกลุ่ม B2 เนี่ยมีเลขประจำกลุ่มคือเลข 10 และความเสี่ยงต่อการต้านทานเนี่ยมีสูงเหมือนกับกลุ่ม B1 เลยนะครับ ต่อมานะครับตัวนี้เป็นข้อมูลของFIC นะครับ ก็จะมีกลุ่มเดียวเหมือนกัน อันนี้ถ้าใครอยากดูข้อมูลพวกนี้เนี่ยเข้าไป FIC นะครับ ก็จะมี กลุ่มพวกนี้ให้อยู่ ซึ่งจะมีรายละเอียดพวกตรงคอมเมนต์มันจะเกี่ยวกับการ ป้องกันการต้านทานอะไรพวกนี้กลุ่ม B2 นี่มีเลขประจำกลุ่มคือเลข 10 นะครับ ตัวนี้เป็น บ้านเรามันไม่เคยมีสารตัวนี้เนาะอันนี้มาเอามาจากน่าจะประเทศจีนนี่มั้งนะครับ ไดโอฟาเนต ไดอีทิโอเฟนคาร์บนะครับ 25% บวก คาร์เบนดาซิม 25% อันนี้พวกกำจัดเชื้อรานะครับแต่บ้านเราไม่มีนะตอนนี้มีอยู่ประเทศอื่นนะครับต่อมาก็คือกลุ่ม B3 กลุ่ม B3 เนี่ยก็จะมีกลุ่มย่อยเป็น โทโลเอไมด์นะครับเอทิลอะมิโนไทอะโซนคาร์บอกซาไมด์นะครับ มีชื่อสามัญอยู่2ตัวก็คือซอกซาไมด์นะครับแล้วก็อีทาบ็อกแซมมีอยู่2ตัวเลขประจำกลุ่มคือเลข22ความต้านทานเนี่ยปานกลางถึงสูงนะครับ อันนี้เป็นของฝ่ายภาษาอังกฤษนะครับ FIC ก็จะมี2กลุ่มกลุ่มเบนไซไมด์ก็จะมีโทโลเอไมด์ก็จะมีพวก ซอกซาไมด์นะครับแล้วก็ กลุ่มพวกไทอะโซนคาร์บอกซาไมด์ก็จะมีพวก อีทิลเอมิโน แล้วก็ไทอะโซนคาร์บอกซาไมด์ สารตัวเดียวก็คืออีทาบ็อกแซมซึ่งอีทาบ็อกแซมบ้านเราก็มีใช้อยู่เนาะนะครับ ตัวนี้เป็นตัวอย่าง พวกสารต่างประเทศนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างในประเทศเราตัวอีทาบ็อกแซม1ลิตรประมาณ 1,800 บาทนะครับกลุ่มต่อมาคือกลุ่ม B4 กลุ่ม B4 เนี่ยเกี่ยวกับการแบ่งเซลล์นะครับพวกนี้เกี่ยวกับแบ่งเซลล์มีกลุ่มย่อยเป็นฟีนิลยูเรียนะครับ แล้วก็มีชื่อสามัญตัวเดียวก็คือเพนไซคูรอน เพนไซคูรอนเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าบ้านเรามันน่าจะมีผมคุ้นๆอยู่แต่ว่าหาภาพไม่เจอต้องขออภัยด้วยนะครับ ชื่อสามัญคือเพนไซคูรอนเลขกลุ่มใช้กลุ่ม20ความเสี่ยงของต้านทานเนี่ยไม่พบข้อมูล คือไม่พบเนี่ยไม่ใช่ว่ามันไม่มีนะครับพี่น้องอย่าเข้าใจผิดนะ หมายถึงว่าเขายังไม่พบข้อมูลวิจัยพวกนี้แต่ไม่ได้หมายความว่ามันพ่นไปแล้วมันจะดี เชื้อราไม่ต้านทานไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือเขายังไม่พบข้อมูลตัวนี้เฉยๆอนาคตก็ค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่งนะครับ ต่อมานี้ก็เป็น ของ FIC นะครับพวกเพนไซ พวกฟีนิลยูเรียเป็นกลุ่มใหญ่กลุ่มเคมีก็เป็น ฟีนิล ยูเรียเหมือนกันนะครับมีสารตัวเดียวคือเพนไซคูรอน เลขกรุ๊ปคือเลข 20 อันนี้เป็นของต่างประเทศนะครับเพนไซคูรอน บวกกับ อิมิดาโคพริดนะครับต่อมาเป็นกลุ่ม B5 นะครับกลุ่ม B5 เนี่ย ก็จะมีกลุ่มย่อยเป็นไพเรนิลเมทิลกับเบนไซไมด์นะครับ ชื่อสามัญก็คือฟลูโอพิโคไลนะครับกับฟลูโอพิโมไลโมไมนะครับ เลขกลุ่มของสาร2ตัวนี้นะครับก็คือเลข 43 ความเสี่ยงปานกลางนะครับตัวนี้เป็นของภาษาอังกฤษนะครับของ FIC ก็จะมีสารพวกฟลูโอพิโคไลแล้วก็ฟลูโอพิโมไมนะครับ ตัวนี้เป็นสารที่จำหน่ายในท้องตลาดทั่วไปนะครับบ้านเราเนี่ยผมหาเจอเนี่ยก็มีตัวเดียวนี่แหละนะครับ ฟลูพิโคไลบวกฟอสซิทิลลูมิเนียมสารพวกใช้ป้องกัน กำจัดเชื้อราได้หลายชนิดนะครับป้องกันพวกราน้ำค้างใช้ในทุเรียนอะไรพวกเนี้ยตัวนี้100 กรัม190ถ้า1กิโลเนี่ยเกือบ 2,000 แล้วป่ะนะครับ 1,700 1,800นะครับประมาณสัก1กิโลต่อมานะครับพวกกลุ่ม B6 B6 เนี่ยก็จะมีกลุ่มย่อยเป็นอะมิโนไซยาโนคริตเลตนะครับแล้วก็เบนโซฟิโนนนะครับ มีชื่อสามัญสารพวกนี้ก็คือฟีนามาสคริลแล้วก็เมตาฟีโนนนะครับแล้วก็ไพริโอฟีโนนนะครับ เลขกลุ่มนะครับก็จะมีกลุ่ม 47 กับกลุ่ม 50 ความเสี่ยงกลุ่ม 47 เนี่ยปานกลางถึง0แต่สูงนะครับขออภัยแต่ถ้ากลุ่ม 50 เนี่ยความเสี่ยงอยู่ที่ประมาณปานกลาง ตัวนี้เป็นของ FIC ของเมืองนอกนะครับก็จะแยกเป็น B6 กลุ่มแรกนะครับ เป็นกลุ่มไซยาโนคริเลตนะครับแล้วก็ถ้าเป็นกลุ่มเคมีเป็นอะมิโน ไซยาโนคริเลตนะครับมีสารตัวเดียวก็คือ ฟีนามาคริลนะครับตัวนี้ใช้เลขกลุ่ม 47 B6 กลุ่มที่2นะครับเป็นกลุ่มเคมีกลุ่มเนี่ยเคมีกลุ่มของเคมีเนี่ย เบนโซฟิโนนนะครับแล้วก็มีสารตัวแรกอยู่ในกลุ่มเบนโซฟิโนนเนี่ยก็คือ มีทาฟิโนนนะครับส่วนกลุ่ม เบนโซซิลไพริดีนนะครับก็จะมีสารตัวเรียกว่าไพริโอฟิโนนอันนี้ใช้เลขกลุ่ม 50 นะครับไม่งงเนาะ กลุ่ม B6 เนี่ยแยกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มแรกพวกสาร ฟีนามาคริลเนี่ยใช้เลข 47 นะครับเลขประจำกลุ่ม ส่วนกลุ่ม B6 กลุ่มที่2นะครับก็จะมีเมทาฟิโนนกับไพริโอฟิโนนนะครับใช้เลขกลุ่ม 52 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นสารจำหน่าย ทั่วไปอันนี้ไม่ใช่บ้านเราเนาะนะครับอยู่ต่างโน้นต่างแดนน่าจะประเทศจีนแถวๆโน้นเขาใช้กันนะครับต่อมาสารตัวสุดท้ายคือสารตัวที่ 7 ของกลุ่ม B เป็น B7 นะครับ B7 เนี่ยมีสารตัวเดียวมีชื่อสามัญตัวเดียวก็คือพาริดาโครเมทิลนะครับตัวนี้ใช้เลขกลุ่ม 53 ความเสี่ยงต่อความต้านทานเนี่ยสูงมากเลยทีเดียว ตัวนี้เป็นของต่างประเทศเนาะนะครับของ FIC กลุ่มไพริดาซีนนะครับ มีไพริดาโครเมทิลพวกเนี้ยก็ใช้เลขกลุ่ม 53 ถ้าใครอยากดูเป็นภาคภาษาอังกฤษไปดูคอมเมนต์ว่าจะมีบอกว่าการต้านทานอะไรบ้างอะไรพวกนี้นะครับ ครับหลังจากเราได้ฟัง สาร ป้องกันจากโรคพืชของกลุ่ม B ก็คือกลุ่มที่มีกลไกต่อโครงสร้างของเซลล์ และโปรตีนที่เคลื่อนย้ายไปในเซลล์นะครับ หมายถึงว่าเวลาเราพ่นลงไปแล้วเนี่ยสารพวกนี้ตั้งแต่กลุ่ม B1 ถึง B7 เนี่ย จะมีผลต่อโครงสร้างของเซลล์และโปรตีนเคลื่อนย้ายเช่นเดียวกัน นะครับ ทำไมเขาแยกออกมามันจะมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์อันนี้ก็ คงไม่ล้วงลึกเนาะ เอาเป็นว่ากลุ่ม B เนี่ย พอฉีดลงไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้โครงสร้างเซลล์ที่อยู่ในพวกเส้นใยเชื้อราและโปรตีนเคลื่อนย้ายเนี่ยมันผิดปกตินะครับ กลุ่มแรกนะครับกลุ่ม B1 ก็จะมีสารคาร์เบนดาซิม ที่บ้านเรารู้จักกันดีนะครับ ฟูโบริดาโซน ไทอะเบนดาโซน ไทโอฟาเนต ไทโอฟาเนตเมทิล บ้านเราเนี่ยก็จะไม่น่าจะมีฟูโบริดาโซนไม่น่าจะมีนะครับ เลขกลุ่มนี่ใช้เลข1ความต้านทานเนี่ยสูงเลยทีเดียว ต่อมากลุ่ม B2 นะครับกลุ่ม B2 มีสารสามัญตัวเดียวคือ ไดอีโทเฟนคาร์บนะครับตัวนี้ใช้ในกลุ่ม 10 ความต้านทานสูง กลุ่ม B3 นะครับก็มีสาร 2 ตัว ซอกซามายนะครับกับอีทาม็อกแซม บ้านเราเนี่ยก็จะใช้อีทาม็อกแซมเยอะเลขกลุ่ม 22 ความต้านทานปานกลางถึงสูง กลุ่ม B4 นะครับกลุ่มเพนไซคูรอนพวกนี้ใช้เลขกลุ่ม 20 ความเสี่ยงเนี่ยไม่มีข้อมูลในการต้านทาน ต่อมาคือกลุ่ม B5 นะครับก็คือฟลูโอพิโคไลกับฟลูโอพิโมไมอันนี้บ้านเราไม่น่าจะมีนะตัวนี้ผมพยายามหาแล้วหาไม่เจอ ใช้เลขกลุ่ม 43 ความเสี่ยงปานกลางนะครับ แล้วก็กลุ่มที่6นะครับมีสารอยู่ 3 ตัวก็คือฟินารามัสคริลนะครับแล้วก็มีทาฟิโนนนะครับแล้วก็ไพริโอฟิโนน นะครับ กลุ่ม 47 เนี่ย ปานกลางถึงสูงความต้านทานถ้ากลุ่ม 50 เนี่ยต้านทานปานกลาง กลุ่มสุดท้ายคือ B7 มีสารตัวเดียวไพริลาโคเมทิล เมทิลนะครับเมทิล ใช้เลขกลุ่ม 53 ความต้านทานเนี่ยสูง เพราะนั้นสรุปนะครับ พอฉีดพ่นไปแล้วเนี่ย เชื้อราเนี่ยมีความต้านทานสูงก็จะมีกลุ่มอะไรครับ กลุ่ม B1 B2 แล้วก็ B7 ส่วนต้านทานระยะปานกลางถึงสูงก็จะมี 2 กลุ่มก็คือกลุ่ม B3 กับกลุ่ม B6 ส่วนต้านทานระดับปานกลางมีกลุ่มเดียวคือกลุ่ม B5 ส่วนไม่มีข้อมูล เพราะว่า เป็นยังไงอะไรพวกนี้ก็คือกลุ่ม B4 ย้ำนะครับไม่มีข้อมูลไม่ได้หมายความว่าฉีดแล้วมันไม่ต้านทานแต่เขายังหาไม่เจอเฉยๆนะครับ เพราะนั้นกลุ่ม B มีทั้งหมด 7 กลุ่ม B1 ถึง B7 พ่นไปแล้วมีผลต่อ โครงสร้างคือมันทำให้เส้นใยเชื้อราเนี่ยมันประกอบกันไม่ติดพูดง่ายๆมันจะ ลดน้อยถอยลงนะครับ คำเตือนนะครับเพื่อป้องกันการดื้อยาเมื่อพ่นสารกลุ่มเดิม 2-3 ครั้งควรเปลี่ยนกลุ่มใหม่ไม่ควรพ่นในกลุ่มเดียวกัน คือ หลายท่านสงสัยว่า B กลุ่ม B เนี่ยนะครับมันมีอยู่ 7 กลุ่มย่อยเนี่ย เราสลับกลุ่มได้ไหมนะครับแนะนำอย่างนี้นะครับ ถ้าวันนี้ฉีดกลุ่มนี้ครั้งต่อไปก็ฉีด ถ้าวันแรกฉีด B1 ครั้งต่อไปอาจจะฉีด B2 ครั้งต่อไปอาจจะฉีด B3 แต่ในกลุ่มนี้กลุ่ม B เนี่ยครบ 3 ครั้งแล้วใช่ไหมครับเราสลับกลุ่มใหญ่เลยห้ามอยู่ในกลุ่มเดียวกัน นะครับไปกลุ่ม A ก็ได้กลุ่ม C ก็ได้พวกนี้ ส่วนกลุ่ม A ก็จะมีหลายกลุ่ม A เอากลุ่มไหนก็ได้ของกลุ่ม A แต่ไม่ใช่กลุ่มอยู่ในกลุ่ม B ด้วยกันนะครับอันนี้ป้องกันการดื้อยาของเชื้อราโรคพืชคำนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ การกลุ่มสารป้องกันกำจัดโรคพืชวันนี้คือกลุ่ม B คือกลุ่มที่ 2 แล้วนะครับที่นำมาเสนอนี้นะครับ กลุ่ม B เนี่ยมีกลไกต่อผลโครงสร้างของเซลล์และการขยายโปรตีนคือเมื่อเวลาฉีดพ่นไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้โครงสร้างเซลล์มันเสีย มันจะเจริญเติบโตไม่ได้แล้วมันก็ตายในที่สุดนะครับอันนี้เป็นสารกลุ่ม B ป้องกันกำจัดโรคพืช ก็หวังว่าวันนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หลักการที่สำคัญมากในการดูจิตที่ขอย้ำก็คือให้รู้อารมณ์เฉยๆอย่าไปพยายามละอารมณ์นั้นเด็ดขาด จะเดินทางผิดทันทีเพราะอารมณ์ทั้งปวงนั้นเป็นตัวขันธ์เป็นตัวทุกข์ผู้ปฏิบัติหน้าที่มีรู้ผู้ปฏิบัติมีหน้าที่รู้เท่านั้นจะอยากมีตัณหาที่จะไปละมันเข้าหลวงปู่ดูลย์ อตุโลวัดบุรพารามจังหวัดสุรินทร์ ไม่ถอยไม่สู้ไม่อยู่ไม่หนีนั่นแหละสติสัมปชัญญะที่เป็นองค์มรรคจริงๆท่านเขมานันทะ เมื่อจำสภาพรู้ตัวได้แล้วเมื่อเจออารมณ์มันจะไม่เอาอารมณ์ไม่ใช่ว่าเรามีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ในการละกิเลสที่จริงมันไม่เอาเองมันเลือกตัวมันมันเลือกถนอมตัวมันไว้ท่านเขมานันทะ เราไม่ได้เริ่มจากอิสระตั้งแต่ก้าวแรก เราเริ่มด้วยเงื่อนไข108,000ประการแต่ไม่ใช่เราจะทำให้อิสระตั้งแต่ก้าวแรก มันคือการค้นพบว่าความไม่อิสระตั้งแต่ก้าวแรกคืออะไรบ้างแล้วมันจะเป็นอิสระเองท่านคามิลแฟรก สุดท้ายก็ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเสียก่อนทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ